สวัสดีครับอัยด้า
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้เป็นไง ผมก็ถ่ายรูป ฟอร์มการชกวันนี้ครับ
เออเกินคาดค่ะ
ครับเกมเกมการชกมัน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 บีบยังไงบ้างครับมัน
ก็เหมือนเขาเป็นรุ่นพี่ด้วยค่ะ ก็เลยเหมือนทำให้เราแบบว่า ยังแบบ
เก่ง
กล้าๆกลัวๆยังเกรงๆการได้ออกอาวุธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เก่ง
แต่ว่าก็ทำออกมาได้ดีพอสมควร
ตรงไหนครับที่เรามองว่าเราเป็นฝ่ายได้รับการชูมืออาวุธไหนครับ
อ่าน่าจะมีลูกอ่าหมัดนะคะหมัดแล้วก็กระโดดต่อยมั้งคะ <laughs> น่าจะมา ค่ะ
วันนี้ก็เก็บอีกสามแต้ม
ค่ะ
เข้ารอบรองร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
รอบต่อไปเจอใครครับ
น่าจะไม่สวมรัศมีก็เซล่าค่ะต้องดูว่าสองคนนี้เขาจะชกได้ที่หนึ่งหรือที่สองอะค่ะใช่
แล้วเราคิดว่าเจอใครที่ที่ที่ลำบากใจที่สุด
อ่าหรือว่าทั้งคู่เลยค่ะ
อืม
ใช่เพราะว่าทั้งคู่น่าจะเตรียมตัวมาเพื่อที่จะได้แชมป์เหมือนกันค่ะ
อืม
ใช่
แล้วโดยรวมวันนี้พอใจผลงานของตัวเองไหมครับ
แล้วพอใจพอใจค่ะ แต่ว่าต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขอีกต่อไปค่ะ
ตรงไหนบ้างครับ
อ่าในเรื่องของการออกอาวุธค่ะบางทียังเรายังออกไม่ชัดเจนมากไป แล้วก็ยังใช้ออกอาวุธน้อยนิดนึง <laughs> ใช่
ตอนเข้ามุมมาพ่อบอกว่าอะไรบ้างครับช่วงหมดยกแรกครับ
อะไรพ่อบอกว่าก็โชคดีค่ะต่อยตามเกมนี้แหละ แต่ว่าเหมือนต้องเร่งออกอาวุธให้ชัดเจนมากขึ้นค่ะใช่
อืมเราก็ทำตามเตรียมตามแผนที่พ่อบอกไว้
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าทำได้ทำ
ทำได้ทำได้ได้ดีค่ะ
แต่ว่าต้องมีสิ่งที่ปรับปรุงแก้ไขด้วย
ค่ะ เรื่องการออกอาวุธเนี่ยค่ะบางทีออก
ครับผมเป็นไงบ้างครับพ่อเกมการชกของลูกสาวครับ
ครับก็ก็เป็นที่ที่น่าพอใจครับ แต่ว่าเอ่อถ้าให้ดีก็คืออาวุธเรายังออกน้อยไปหน่อย
อืมตรงตรงตรงนี้ในวันที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไข
ใช่ใช่ใช่ต้องไปปรับปรุง คือเราเราเราอยู่เกรงเกรงคู่ต่อสู้เพราะว่าเขารุ่นพี่
อืมโดยรวมพอใจผลงานไหมครับ
ระดับหนึ่ง
อืมเข้ารอบสี่คนตัดเชือกแล้วพ่อหวังถึงแชมป์ครับเลย
คือนักมวยทุกคนมาถึงจุดนี้ก็มีความหวังแต่การความหวังไม่ใช่หวังอย่างเดียวเราจะต้องกลับไปทำตัวแล้วก็ต้องมีการฟิตซ้อมที่ดี
อืมแต่ในใจลึกพ่อก็หวังเหมือนกัน
ใช่ฮะ
ก็วันนี้ก็ทำสำเร็จเก็บอีกสามแต้มเป็นจ่าฝูงของกรุ๊ปบีเอ้ยกรุ๊ปเอ
ครับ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 
พ่อครับฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์อัยด้าในไฟต์ต่อไปหน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพราะว่าของเราเนี่ย อืมทุกครั้งที่มีการแข่งขันเราจะมีการฟิตซ้อม เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเกมการชกบนเวทีก็ส่วนหนึ่งและอย่างหนึ่งบางทีเด็กอาจจะเกรงรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยแหละครับก็ฝากติดตามครับ
อืมโอเคครับวันนี้ก็ยินดีกับชัยชนะด้วยครับ
ครับครับครับ
นี่ครับนี่เป็น
ค่ะ
อัยด้าฝากถึงแฟนๆถึง ฝากอะไรถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราไฟต์ต่อไปนะครับ
อ่าก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รอเชียร์มาถึงจนไฟต์นี้แล้วก็ฝากติดตามไฟต์ต่อไปด้วยว่าจะเจอกับใคร แล้วก็ต้องลุ้นแค่ไหนก็ฝากติดตามผลงานเดี๋ยวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับเป็นบรรยากาศหลังเกมของอัยด้าลูกชายของดินครับที่เอาชนะเดอะสตาร์สิทธิ์ชอไปครับ